ขอฆ่าตัวตายนะ creeper ระเบิดเลย creeper เอาแม่งตาย
อะไรกันนี่
นี่แกโร
ของหาย ไม่นะ มันหายไปไหนอะ
มึงเปลี่ยนชื่อไงส้นตีน
ไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
ไม่เปลี่ยนนะ
เอาละครับอ้าวไอ้เหี้ยแม่งเอาละครับสวัสดีคนดูของไอ้หมอนะครับ
เออ จะเริ่มยังไงอ่ะ
กูเริ่มไปแล้ว
เริ่มไปแล้วเหรอ
สวัสดีของไอ้หมอทุกคนไอ้สวัสดีคนดูของไอ้หมอทุกคนนะครับไอ้เหี้ยนี่
โอ๊ย
เดี๋ยวแป๊บนึงไงเอากูไปลบคลิปก่อน
เจอตัว
คลิปเก่ากูส้นตีน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุคุตะ คง <laughs> คุณหมอที่ไม่ใช่คุณหมอนะครับ
เอาละครับแล้วก็
โช
เหี้ยเนาะ
ส่วนของกูก็คือเป็น
โอ้ย วันนี้นะฮะเรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่2นะครับกับเพื่อนๆที่ผมบอกเมื่อวานนะว่าจะลากคนมาเล่นด้วย
ใครวะ
อันนี้นะครับกูเป็นพ่อของไอ้หมอนะครับผม
โช
พ่อมึง
พอดีว่าผมเกิดมาของก็หายหมดเลยผมงงกับตัวเองมากตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย ไอ้หมอชิบหายแล้วช่วยกูที
เดี๋ยว
น้ำ
ของผมหายนี้
กูตกน้ำกูขึ้นระวังตกมาแล้วกูเห็นสวรรค์แล้ว
เอา
กูเห็นสวรรค์แล้ว
ทำไมเข้าไม่ได้อะ
ไอ้ไม่เว้ยคือไอ้เหี้ยคำหยาบเนี่ยจะเป็นของกู
ไอ้พีเค
อะไรอะ
มาพวกเรามาตั้งตัวใหม่กันเถอะ
มาเรามาชุมนุมมารุม
ตั้งตัวใหม่กันเถอะกำลังเข้ามา
รู้จักนกคุตาผู้ล้มวัวด้วยมือเปล่าเปล่า
รู้จักหนึ่งผู้ล้มดูคุถาได้หรือเปล่ามาดิไอ้
ไอ้
ชิบหาย
ไอ้
จะมาดิจะมาดิจะมาดิ
ไอ้ไอ้
ไอ้
จะตาย
กูเล่นเยอะกว่ามึงมาดิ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 เออฆ่ามาได้แล้วถึงเวลาละขโมยของ
อย่า อย่า อย่าอย่า ไอ้
โอ้อะไรอะไม่ roleplay กันเลยอะ
เอ้ยเราเผยว่าอะไรว่าหนีแล้ว
เดี๋ยวไม่ roleplay กันเลยนี่มัน
จะโดน monster ตบ
เอามันมีแม่มดอยู่กลางบ้านมึงอะ มันมีแม่มดอยู่ข้างบ้านกู
กลัวอะไรมีหมัดอยู่อะโอร่า
แล้วเอาของมึงไปเหี้ยกูไม่ต้องการของมึงหรอกไม่ขาย
โอร่าโอร่าไม่ใช่เช้าแล้วไม่ต้องกลัวเรามาโอร่ากันเถอะ
โอ้เรา
โอ๊ย ระวังหลังหลังแมงงู หลังแมงงู
ยูเซ
กูจะ
มันตายแล้ว
ได้ มีนมไหมอยากได้นม
ก็กูต้องเริ่มเล่นดีๆซะแล้วแหละ
ต้องเล่นเลยดีตั้งนานแล้วมาเรามาช่วยกันตัดไม้เขาว่าทุกอย่างไม่ respawn หมดยกเว้นของที่เขาวางไว้
ตัด world reset ไงมัน reset ทุกวันจันทร์ตอนตี 4
โอ้ยต่อไปก็จะมีบอสหมาป่าหมาป่าโผล่ออกมา สุดยอดไหม
ไมครับอิมแพคเอารีบๆไปฟาร์ม artifact ซะมึงอ่ะ
<laughs> Minecraft Impact รู้จักเปล่า
ครับ
นี่คือกฎของโลกของผมนะเว้ย
อะไร
คือห้ามอยู่บ้านเดียวกันเว้ยเราต้องแยกย้ายกันสร้างบ้าน
ทำไม
ได้ได้ได้
คนละบ้านกันได้ไหม
แต่อย่าไกลเกินไปโอเคไหม
อ๋ออย่าไกลเกินไปไอ้เอาไหนบ้านมึงเอา
โอเคพี่จะสร้างบ้านตรงนี้แหละ
มึงดูนี่นะเอามึงดูนั่นนี่นะเอา
อยู่ไหนอะ
ในบ้านมึงในบ้านมึง
นั่นน่ะเห็นที่วางไหม
ไหนวะ
นู่น
เดี๋ยวพี่จะโชว์ power ที่แท้จริงของคน
นั่นบ้านมึงใช่ไหม มึงบอกว่าห้ามอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมแต่ใกล้กันได้ใช่ไหมนี่บ้านกู
มาเดี๋ยวพี่จะโชว์พลังของ
จ้ะจ้ะแล้วแต่คุณเลย
กู mark ไว้แล้วตรงนี้คือบ้านกู
แล้วแต่ ยังตัดไม้ไม่เสร็จ
โอเคตรงนี้เป็นบ้านของพี่นะของพี่จะครองพื้นที่ประมาณ5บล็อกจากตรงนี้
5 บล็อก
เฮ้ยกูเจอพี่เควินแล้วไอ้เอาไอ้เอา
ไป mark ไว้ไป mark ไว้เดี๋ยวเราจะไปปล้นของ
Mark the location
เดี๋ยวเราจะไป raid บ้านคนอื่น
ใช่ปรีด รู้สึกลิ้นพันนิดหน่อย
เบร
บร
บรับ
เบรเล
ไอ้จริงกับกระ
เดี๋ยวเราจะทำภารกิจถางภูเขากันเอาไหม
ถามเขาละ
เฮ้ย
เห็นไหมภูเขานั้นอะ
นี่มันอาหารที่ดี
Mark the location
ไอ้เอากูหาบ้านกูไม่เจอแล้วอ๋อกูเจอแล้ว
อาหารที่ดี
หรือเปล่าใช่ป่าวะ
อาหารที่ดี
ไม่เอา เอา
อะไร
บ้านกูอยู่ไหน
เอา
เอา
<laughs> วิ่ง
โอเค
ทำไมวิ่งลงง่ายกันจังพวกนี้
เอาแค่
ในบ้านพี่เคอยู่ตรงไหนเหรอ
ก็
สักที่หนึ่งอะอยู่ในป่าดงดิบอะป่าหมาป่า
โก ตุย โอเค
ป่าต้นโอ้หักเลย
เอา what
ป่าต้นไทรใหญ่เอา
เขาขนแกะมาให้เป็นหนึ่งเอาไหม
ไม่เอา อันที่จริงเอา
เฮียกูจะเขียนว่าบอปุกปุ้ย
กูไม่ใช่กูต้องการมากเลยเอา
เนี่ยเขาได้ขนแกะมาอันนึง
บอ
กูว่ากูไม่สนใจแล้วเดี๋ยวกูเจอแกะละ
มาเอาไปเถอะน่ะ
โอ้ไม่วะโมชิเน่เออ
เสร็จแล้ว
มาตายเอา
มาเอาไปเถอะเร็วๆรีบมาเอา
ไม่ต้องการ
มา
ไม่เอา
เอามันไป
ไม่เอากูไม่อยากได้
ปล่อยมันไป
เอาไป
อย่างที่เป็น
ไม่อย่าร้องเพลงดิสนีย์แถวนี้
เห็ดเข็มทองและเห็ดเข็มเงิน
<laughs> ไม่ครับสร้างมาจากค่ายดิสนีย์นะเว้ยมึงรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่ครับไม่ครับสร้างมาจากไข่
เอามา เอามา
<laughs> เอาอะไร
เอามาเอาคนแกะมา
แป๊บนึงอ่ะโยนมาละ
เอาคนไก่ไหม
มึงจะเอามันดีไหม
เฮ้ย
เออ ดีทำดีมาก
รู้ไหมเมื่อกี้เขาคายออกนะเว้ย
ใช่แบบว่า
คายออกมา
แลบลิ้นออกมาแล้ว
เอ้ยใครวะใครย่างเนื้อไว้5 อันอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้ดิ
เอาไหม
เอามาโอ้ยโทษมือลั่น
โอ้ย
อาจจะเป็นใครสักคนวันนี้มันไปได้
ใครจะพูดมาก
อะโชโยนไปละ
ใช่คนคนนั้นอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่นะอย่า
สติลเดนก็เป็นได้
สติวเดนนักเรียนหรือ
เฮีย
ใครว่านักเรียนอ๋อ
นี่ไงเฮียสามคนตรงเนี้ย
ไอ้เอาเป็นไรไหมถ้ากูขุดหลุมข้างบ้านมึง
คือ คือนีออนครับฮัลโหล
อ๋อชื่อ NIZ ครับอ่านไม่ออกเหรอไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่
เห็นภูเขาตรงนั้นไหม
ไหน
หินเยอะแยะทำไมไม่ขุด
มันไกล
โอ้ไกล
เอ้ยพี่คิดว่าพี่สร้างเป็นบ้านปลาทังโกดีกว่า
บ้านปลาทั้งโก
โอ้
พี่เกมไม่สร้างบ้านโดนัทเลยเหรอแบบนั้นอ่ะ
หน่วงนิดหน่อยแต่ได้อยู่ปีกูปี
จริงๆ พี่แบบว่า มึงหัวเราะหรือว่ามึงหัวโขกโต๊ะวะเนี่ยไอ้สัส
หัวโขกโต๊ะมันไม่ได้ยินเสียงแบบนั้นนะพี่เกม
ในนี้มีซอมบี้เด็กว่ะ
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
หัวโขกโต๊ะมันจะเป็นเสียงแบบนี้เว้ย
แบบไหน
ปีกูปี
โอ้ย
อันนั้นไม่ใช่เสียงตัวนะอันนั้นเสียงคน
ร้องด้วยคะเรความดีใจที่หัวเขกโต๊ะนะฮะ
ความดีใจพ่อมึง
พี่ไม่รับประกันความเสียหาย
มีไหมว่ากด save
ไอเอากูได้เนื้อย่างมา5เนื้อมาจากไหนวะมึงให้กูเหรอ
ให้ก็เมื่อกี้เขาถามว่าใครเอาไง
อ๋อกูพูดเล่นๆนั่นน่ะเหรอ
เอาไปเถอะ
เอาไป
จะเรื่องมาก
ไอ้เฮียนี่ได้แล้วไม่พอใจมาให้กูเลย
<laughs> ได้แล้วไม่พอใจมีด้วยแบบนี้นะฮะ
มึงได้
คนประเภทนี้ก็มี
ไม่พอใจมึงไป
ได้ของฟรีแล้วไม่พอใจ ต่อไปจะเอาอะไรต้องออกกำลังซะหน่อย วิดพื้น 5,000 ทีปฏิบัติ
ไม่
หายใจ50,000ทีปฏิบัติ
<laughs>
โอ้ทั้งชีวิตกูหายใจเกิน50,000ทีแล้ว
วันหนึ่งมึงต้องหายใจอย่างน้อย100,000
มากกว่านั้น
เขาบอกว่าหายใจ 1 หายใจแค่
ไม่คือถ้าครบ 100,000 แล้วมึงห้ามหายใจจนกว่ากูจะเห็นหน้ามึง
โอ้ยเหี้ยชิบหาย
จะตายหาไซโย
ต้องขอไปสำหรับคำหยาบจริงๆนะขอรับ
นะ
ตายซอมบี้ไม่รู้
เขาเริ่มรำคาญซอมบี้ตรงนี้ละ เสียงมันดังว่ะฮะ
ตีมันให้ตายสิ
ตีตูดไอ้สัส
ใช่ เขาไม่ลงไปเด็ดขาดอะลงไปคือตายแน่
ซอมบี้ซะ
วันดีซอมบี้ตัวน้อย
ลักลอบซอมบี้ไอเอา
เจ้ามาตัวน้อยเจ้ามาตัวจอย
ไอเอาไอเอา
ลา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  อีไต
เมื่อกี้เหมือนกูเห็น creeper นะหรือซอมบี้
มีน้ำใจ
จะมา
ชอบกินต้มไก่และยำเป็ดเดียว โอ้อีคือ อย่า จะตาย
เรียนนี้กูหวาดกระดาษมาก
ไอเบน จะตายเบน
เมื่อทำการฝังศพไว้เอาไว้แล้ว ไซโยนาราเดี๋ยวกูว่ากูช่วยมึงดีกว่านะ
ไซโยนารา
สวัสดีครับ
อาริกาโต
อ้าวไอ้เหี้ยมันจะฆ่ากู มึงอยู่เงียบๆมึงอยู่ตรงนั้นแหละอย่าเข้าใกล้กูอย่าเข้าใกล้กู
บอกนะงอนไง
กูขึ้นไม่ได้
อย่า
จะไปแล้
ขึ้นไม่ได้
มึงอะไรวะ
ว
นั่นคือหลุมของมึงอยู่ในนั้นแหละ อยู่ในนั้นอย่าออกมาอย่าออก
คุย
จบนะ
มาไอ้ผี
เดี๋ยวกูขุดไม้ดีกว่า
จำ
เอ้ยตัดสิไม่ใช่ขุด เมื่อไรลุงจะออกวะ
เอาไปถึงลุง
ลุงตู้ ลุงตู้
ไม่ ลุงตู้เป็นอันนี้ไง
ลุงตู้ลุงตู้
คือฝ่ายประชาสัมพันธ์หมู่บ้านเราไอ้เหี้ย
เอาตามตัวมึงรีบออกไปนะเอา
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ไม่เกี่ยวกับลุงคนนั้นไอ้เหี้ย
ลุงตู้เว้ยไม่ใช่ลุง
ไม่ใช่ลุง
ไอ้เหี้ยเป็นไอ้เหี้ย
ใครอยากติดคุกบ้างเดี๋ยวกูพาไป
ไอ้เหี้ย
กู ละสิ
skeleton ไอ้คุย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 
โอเค
กูอะไร skeleton
คุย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 
เขาฝังหมดแล้วไอ้เป็นหนึ่งเองจะไม่สามารถจับเขาขังในน้ำได้อีก
กูทำได้
ไซโยนาราอาริกาโต
อยากดู เฟดอะ
เฟดอะไรอะเฟดอะไร
ไอ้เหี้ย
ดูแม่งทุกภาคอะ
อ้าวไอ้
เหี้ยลูกเทพ
บ๊ายบาย
อ้าว กรรมตามสนองไอ้เหี้ย
เร็วๆขึ้นมา
ไม่ได้
เฟดอัลปาก้า
กูมีทางออกของกู
<laughs> จะขุดทำไม
มึงออกไปไกลๆกูมีทางออกของกูไอ้เหี้ย
โอเค
เอา
คุณ
คือพี่ขออันนั้นหน่อยนะขอใช้ตุยไอเตา
เอ้าเมื่อกี้คืออะไรวะ
ขอใช้เตา
Slenderman หรือไง
สวยดี
การควงหอกเป็นเกตของเกิดได้
<laughs>
ไม่การควงหอกอ่ะมันคือศิลปะเว้ยสำหรับศิลปะมันไม่มีอะไรที่ผิดหรอกเว้ยต่อให้ตายก็ตาม
ต่อให้ตายก็ตาย
ต่อให้ตายแต่ถ้ามึงได้ควงหอกมาสาว
ไอ้เป็นหนึ่งจะเอามาปิดทำไม
มันคือศิลปะ เอ็งรู้จักศิลปะไหม
ศิลปะ
ไม่จริงมันคือแบบว่าคือ
เดี๋ยวเขาไปหาดินปืนกับทรายก่อนรอแป๊บหนึ่ง จะได้เห็นศิลปะอันอลังการ
สวยไหม
เฮ้ยนั่นมันศิลปะรู้เออมัน ไม่ใช่ศิลปะอันนั้นอ่ะมันแบบเออรูมันเยอะไง
โอ้ย
คือของสวย
เข้าใจไหมแต่นี่มันคือศิลปะมึงเห็นไหมเนี่ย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 ลายมันเยอะเนี่ยเนี่ยลายมันเยอะ
ไม่เว้ยคือ
อย่าเมโร
เก็บหินกูก่อนไอ้เหี้ยเปลืองทรัพยากร
ถ้าไอหนึ่งทำอ่ะมันจะไม่ใช่ศิลปะแต่มันจะเป็นสิ่งขยะเว้ย
สิ่งขยะ
ซะ
ซับเบช เอากูมีไฟที่ดีกว่ามึงแล้วเว้ย
โอ้เยี่ยมไปเลย
ไอเอาชิบหายไอเอาไอ้เหี้ยกับผีหลอกเลยกูกลับบ้านไม่ทีเจอ
อะไร
creeper อยู่ในบ้าน ถ้ำกู
Why you
ไม่ใช่จุดเกิดมึงนะเว้ยออกไปไกลๆออกไปอย่ามาระเบิดหน้าบ้านกูหน้าบ้านกูมันไอ้นี่มีของศักดิ์สิทธิ์อยู่ออกไปไอ้เหี้ย
มีคนตาย เฮ้ยมีคนตายแล้วทุกคน
กูจะกลับไปฆ่ามันใหม่
ฆ่าแม่งให้หมด
ให้ผมไปช่วยไหม
ไม่ต้องเลย
โอ้
เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าสิ่งมีชีวิตแข็งแกร่งสุดในโลกเป็นยังไงเดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าวันว่าsecond punch ไม่ดี100 punch man เป็นยังไง
มันอะไรฟันเลย มันคืออย่างเหรอพี่เจ
มันคือคนที่ถ้าต่อยไม่ครบ100หมัดมันจะไม่ตาย
เอา
โอเค
มันเอ
ความคิดอะไรวะ
อาริกาโตเขามีชุดเกราะหนังนะใครเอาบ้าง
ไม่เอาไม่อยากได้
มาไอ้เหี้ย
ใครมันเอามาทิ้งไว้เนี่ย
กูมีชุดแล้วเว้ย skin กูมีชุดแล้ว
มาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะเอากระดูกฟาดหน้ามึงให้เรียงคอเลย
ไอเอาเองรู้ไหมว่า skin มันแปลว่าผิวเลยผิวเว้ย ผิวเรามีหลากสีมากเลย
ใช่เราจะว่า green skin ก็คือผิวเขียว
โอเค
บ้านกูแม่งมีผีเยอะจังวะมึงออกไปไกลๆดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้ไอ้ซอมบี้ไอ้พวกเวน
ก็กูต้องสร้างประตูแล้วอ่ะไม่ได้แล้วคนถ้ำต้องสร้างประตู
หอยทากหอยทาก
หอยทากอะ
ทำไมเขาดูคึกคืนกันจังมีเราเงียบๆอยู่
หอยทาก หอยทากหอยทาก
หอยทาก
หอยทาก
หอย หอยทาก
หอยทากวัดกา
หอยทากหอยทากชอบกินหอยทาก
ไอ้เอา
มาเดี๋ยวมึงเจอพี่แอคมาสตาร์กู
บ้านกูมันต้องมีระบบป้องกันสูงสุด
วัดทากหอยทาก
เมาอะบอกเลยวัดก้า
อาระอาระ
อาระอาระ
ไอ้เหี้ยกูเลยเลือดอยู่ 44%
มันจะเช้าแล้วทุกคนทนไว้
โอ้ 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 โอ
ตายเลยพี่เจ
้ ดวงจันทร์กำลังจะหายไปตะวันกำลังจะโผล่ขึ้นมาพวกมึงเตรียมตัวตายไปซะไอ้พวกเศษขยะ
แม่ง มันพวกเศษขยะ
โอ้ย
พี่เกพี่เกพี่เก จำไอ้นี่ได้ไหมพี่เกจำไอ้ประตูบ้านของไอ้โล่งนั้นของผมได้ไหม
จำได้ดิ
ไอ้ประตูบ้านการป้องกันสูงสุดอะ
อ๋อ
มาดูนี่เสียว
โอ้ยเหี้ย
ประตูบ้านการป้องกันสูงสุด
ประตูอัปรีนี่เอง
<laughs> ไอ้เอาลองมาดูดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยดาบดาบไปไหนวะ
เอาไปหาธนูแป๊บนึง
ดาบพี่หายว่ะชิบหายแล้วของข้า
skeleton มันไม่ยิงเป็นไฟแล้วเหรอ
ไอ้เอาเมื่อไหร่มึงจะลงให้ creeper ดู kawaii as fuck ดิ
ได้เดี๋ยวลง
เออแต่ว่ากูก็ยังจะตีมันตายอยู่ดีอะ
ไม่ไม่ไม่
ทั้งซอมบี้ทั้ง skeleton ทุกตัวจะดู kawaii as fuck
กูขอสัญญาเลยเอาถ้ามึงเอา skin kawaii ให้ creeper เนี่ยกูจะวิ่งไปกอดมันเลย
แต่ creeper นะ creeper จะใส่หน้ากากนะต้องทำอะไรสักอย่างถึงคุณเธอจะยอมเอาหน้ากากออกนั่นแหละจำไม่ได้
เออเราต้องตีเธอจนกว่าจะตายถึงจะหน้ากากออก
ส่วนคุณ ABC ก็คาวาอี้เหมือนกัน
คาไว้อิสฟักเหมือนกันใช่ปะ
<laughs> จะตัดไม้
โอ้
จะต้องการวัสดุ
กูจะมาแบ่งส่วนบุญซะหน่อย
ไม่
มาขอส่วนบุญมากกว่า ขอส่วนบุญท่อนไม้จากพี่
โอ้ยเหี้ยแม่งไอ้เหี้ยขยะบอส
ตัดเองก็ได้ไม่ใช่เหรอ
กูไม่มีแขน
ไม่ต้องพูดว่ามีพูดดิเหี้ย แขนไอ้เหี้ย
ไม่เขาไม่เชื่อหรอกเองเป็นเอเลนเลยนะเว้ยกัดแขนโชว์กัดมือโชว์แล้วแปลงร่างเป็นไททัน
ก็นี่กูกัดมือมากเกินไปแล้วเหรอจนแขนกูไม่งอกออกมา
<laughs> เดี๋ยวนะ
ไม่มึงไม่ได้กัดนะมึงแทะ
แค่เอา ไม่ได้แท้
คานามิไนโต อามาเนะมิซัง
มันอ่านว่ามีชนะ
มิซัง เดี๋ยวคืนนี้ก็ตัดคลิปให้จบ
ใครแม่งร้องเพลงจีนอยู่แถวนี้วะ หยุดพูดโควิด language ได้แล้ว
เอาล่ะกูจะได้บ้านที่ทำบ้านจะเสร็จละ
ไอ้เอาบ้านกูยังปลอดภัยไม่พอกูต้องเสริมบ้านด้วย
โอ้ เนาะ ใครจะเลดบ้านเป็นหนึ่งนี้ให้แนะนำให้เข้าทางอื่น อย่าเข้าหน้าประตูเลย เอาไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้ประตูเหล็กเอาประตูเหล็กใส่ลงไป
ไอเอามึงจะมาเลดบ้านกูมึงคิดผิดมากเลยกูไม่มีกล่องเลยกูไม่มีแม้แต่กล่องอ่ะ
แนะนำให้รีบทำกล่องนะถ้าเกิดกดออกเขาไม่รู้ว่ามันของมันจะหายหรือเปล่า
โอเคพี่ทำบ้านของพี่เสร็จละ
ไม่หายหรอก จะหายก็ไม่มีเชี่ยอะไรหรอกไอ้เหี้ย
มึงพูดไม่ต้องพูดอะไรนะแค่ใน PUBG เฮียแค่นับคนจีนที่กูยิงมาทุกแมตช์เนี่ยรวมๆแล้วก็เกือบ 4,000
เฮ้ยยิงบอทก็บาปนะเว้ย
เออ
ใช่
บอทก็มี
เขาฆ่าวัวไปเมื่อกี้เขาจะโดนฟ้าผ่าไหมวะ เปี้ยงเอื้อ
แล้วมึงก็กลายเป็นไททัน
โอ้ย เอา
This was it โอ้โหกูต้องโหลด
ไอ้เอา
sound effect มาแล้ว
ไอ้เอามึงไม่อยากจะรู้เลยว่ากูทำอะไรลงไปเอา มึงจะไม่อยากจะรู้เลยว่ากูทำอะไรลงไป
เอาเป็นว่าเราไม่อยากรู้แล้วกันเราจะเดินเลี่ยงๆ
โอ้ my god
จะเข้ามาทำไม
โอ้ my god
ใครมันทำอะไร
อิสมามีคือ
จะว่าไปเล่นมาตอนนี้ถ้าเป็นในเกมก็ประมาณ 3-4 วันแล้วเรายังไม่มีของเหล็กกับเขาเลย
พี่ก็ยังไม่มีของเหล็กเลย
มีแถวบ้านป้ามีเหมืองปะ
ไม่มี
แย่ ทำไมเป็นคนแย่แบบนี้
แถวบ้าน แถวบ้านพี่มีแต่หมาวิ่ง
หาเหมืองเดี๋ยวนี้เลย ผม หมูมัน drop เนื้อให้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไอหมาเวนทำไรแกะมึงทำไรแกะ
ทุกคนรู้ไหมว่ามันมืดแล้วเว้ย
ใช่รู้แล้ว
ไม่ใช่ในเกมนะในชีวิตจริงนะ
ใช่ รู้นั่งอัดต่อไปเรื่อยกว่าทุกคนจะได้บ้าน
บ้านกูสบันเสร็จแล้ว
เฮ้ยพี่ได้บ้านแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเสร็จแล้ว
ผมได้แต่โครงเนี่ย
แล้ว มึงมาดู spoil บ้านกูต่อไปเดี๋ยว
<laughs>
เห็น spoil ยัง
อินโยเฮอินโยเฮอินโยฮาเฮ
เฮ้ยพี่ต้องตามล่าหาเตียงแล้วเนี่ย
ชิโยเฮ เฮชิโยเฮต้องการบ้านที่สวยงามอาราม9
พระราม8สิพระราม9ก็ได้พระราม10ก็ดีนะ
ไม่เอา20ไปเลย
พระราม22
ไม่เอา 1,000
เอากูพูดจริงนะประตูบ้านกูอย่างเยอะแต่กูปิดแค่บานเดียว
งั้นที่เหลือมึงก็คุมเดี๋ยวนี้เลย
โอเคงั้นกูไปไหนเนี่ย รู้สึกเหมือนกูจะรู้สึกเครียดกับบ้านกูยังไงไม่รู้เลย
รู้สึกเครียดกับบ้านตัวเองกับบ้านขยะ
อ้าว เดี๋ยวก่อนเราจะไปกันเดี๋ยวผมจะไปแวะดูบ้านป้าหน่อย
บ้านพี่เดี๋ยวพี่ไปนำทางมา
กูหลับไปแล้ว
ต้องดูว่าจะเจาะเข้าทางไหนได้
เดี๋ยวพี่
มึงก็ทำ
ไปนำทางมาให้แต่พี่เอาของเก็บมา
ไอ้ไม่
พี่เคจะไปนำทางคนที่กำลังจะไปปล้นบ้านพี่เคเนี่ยนะ คิดดีแล้วเหรอ
คือนอกจากไม้แล้วนอกจากไม้นอกจากป้ายแล้วไม่มีอะไรให้ปล้นแล้วอะ
<laughs> เดี๋ยวจะไปเอาป้าย
เฮ้ยอย่าเอาป้ายของพี่นะไปป้ายของพี่มันคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในบ้านเลย
พี่เคผมจะเอา creeper ไปล่อ ไม่ผมจะล่อ creeper ไปมากกว่า
อยากเห็นสภาพบ้านป้าเป็นยังไง
ได้เดี๋ยวพี่
creeper
ไปพาเป้งมา
creeper ช่วงนี้หนาวช่วงนี้หนาวขาดความอบอุ่นมากอดหน่อย creeper
เดี๋ยวผมต้องทำเหมือนซีรีส์ยาวๆเหมือนที่พวกพี่เต้พี่อะไรเขาทำที่แบบต่อสะพานไปหมู่บ้านอีกหมู่บ้านเพื่อไปเอา
โอ้ป้า ไอเอา ไอเอา
NPC
ไอเอากูจะบอกอะไร
อะฮะ
creeper ฆ่ากูนัดเดียวไม่ตาย
เฮ้ย creeper ไม่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว
เดี๋ยวใครมันต่อไม้อะไรแบบนี้เนี่ยใครตาย
ทุเรียทุเรีย ทุเรียทุเรีย
ไหนป้ามารับหน่อย
ทุเรียแป๊บนึงฆ่าซอมบี้ก่อน
ผมต้องรีบรอ creeper ไปไกลๆไม่งั้นมันจะบึ้มบ้านผม
พี่ฆ่าซอมบี้
ไม่
ทุเรีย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 
เฮ้ยมึงเขาได้ยินเสียงไซเรน
เฮ้ยพี่ได้ทองด้วยเว้ยโว้
ผมได้ยินเสียงไซเรน <laughs> ช่วยด้วย
ไซเรนเฮดอ่ะ
ใช่มันได้เสียงว้าเมื่อกี้ เดี๋ยวยังเราต้องรวมตัวกันก่อน
กูปิดเรา
เฮ้ยมาเฮ้ยมานี่ตามพี่มาเว
ไปรวมตัวกันบ้านป้า
มานี่ มึงรู้ไหม กระจอกอ่ะ
ซอมบี้ไม่เหมือนอมตะเลยเว้ยกูตีเป็นร้อยเข้ารอบแล้วเฮีย
แนะนำให้ตีทีละครั้งเอามันจะแรง
ตาม
มันไม่เกี่ยวนะในโมบาย
เฮ้ยพวกเองสอง
เกี่ยว
คุณแนะนำให้โดดตีมากกว่า
ท่านตาม เฮ้ยพวกเองสองคนอ่ะตามพี่มานะเห็นพี่ไหมพี่อยู่ข้างหลังพวกเองสองคน
ไหน ไหน โอเคหวัดดีพี่หัวฟู
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นะพวกเอง
ป้ารอก่อนเมื่อกี้มีลูกธนูบินผ่านหน้าผมเมื่อกี้
ใช่แต่มันจะยิงไม่โดนพี่ดิครับ
เอ้ยมันจะยิงโดนผมเนี่ย
Skeleton ควรไปเอาเวลธนูใหม่นะ
กูไปได้ไอ้เหี้ย
มันยังธนู skeleton มันยังไม่ถึงเวล40มันยังไม่เปลี่ยนรูปลักษณ์
ไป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 
ตามพี่มานะ
นะพี่เค ธนู skeleton มันยังไม่ถึงเวล40มันยังไม่เปลี่ยนรูปลักษณ์
ใช่เออ50ต่างหากเป็นรูปหลักอะ
40
50
ไม่ใช่เหรอ
40
50 50
50
อุ้ยเฮ้ยพี่เคเห็นอะไรไหมเฮ้ยพี่
เฮ้ยดอกไม้มันเรืองแสงโอ้มี
เคเห็นอะไรไหมพี่เค
อะไรอ่ะ
The Matrix
<laughs> มันก็หลบฝนอยู่เว้ย
เฮ้ยตาม
The Matrix <laughs> ตัวแดงเลยเมื่อกี้ วิ่งอ้อมสักไกลเลยป้าเอ้ย
พี่มา
พี่เควิ่งไปไหนเนี่ยพี่แกพาผมวิ่งวนนะเว้ยรู้ไหม
ไม่คือบ้านพี่มันต้องมีธรรมเนียมในการวิ่ง
ว้ายผมหิว
บ้านพี่เคมันมีพลังคุณใสอยู่ข้างในหรือไงวะ
นี่คือบ้านพี่
บ้าไปอยู่ตรงนี้ไม่วิ่งไปทางไหน
ผมกินหญ้าแทนก่อนได้ไหมเนี่ยหิว
อ่านป้ายก่อนนะก่อนเข้าอ่ะ
ไหน
เดี๋ยวบ้าน แล้วก็มา
เดืออะไรนะ
เดี๋ยวบ้าน
โอ้ยพี่เคผมเข้าบ้านที่นึงผมปวดหัวเลยแม่งหัวเกตอะ
เดือบาย โอ้ยเออโอแอโอยอ
ของพี่ไอ้เหี้ยขยะวิ่ง
มีอาหารให้ไหม
พี่เคครับผม
อุ้ยโทษครับ
พี่เคกูฆ่าตัวตายไม่ได้เลยพี่เค ผมเข้าบ้านกู
เฮ้ยป๋า โทษ
ผมเอา
ผมต้องการอาหาร
อาหาร
ผมกำลังย่างสาหร่ายอยู่
เอา
เอานี่ไป
แมว
สาหร่าย
แมว แมว มึงเห็นเหมือนที่กูเห็นแมว
ฮะ
โอ้ย
เฮ้ยป๋าผมฝากกรอหน่อยนะ
โอ้ย
กลัวกรอหาย
อะไรของมึงเนี่ย
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามา
ไอ้คีโมจินะ
สร้างบ้านให้เจ็บไปให้เสร็จต่อ
เดี๋ยว ตัวนี้
<laughs> พาหน้าก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ
ไอ้จตบัต จตบัตเตะกูจะตาย
คลิปต่อไปด้วยครับโอเคก็สำหรับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ